สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ ผมก็ จะมา ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การ ทำอาหารนะครับ นี่ครับ นี่คือ เห็ดไข่นะครับ เราก็จะมาเผา นะครับ อ่ามาดูวิธีการทำ ทำยังไงนะครับ มาดูครับ นี่ นี่คือ ก่อไฟนะครับ เราก็เผานะฮะ เราก็เผาอย่างนี้นะฮะ นี่ดูนะฮะนี่ อย่าให้โดนควันนะครับมันจะเมาฮะเป็นพิษ นี่ให้โดนนี้ เราก็เผา นี่นะครับ นี่ ไป นี่คือการเผานะครับ ฮะ โอเค แล้วก็เผาให้มันสุกนะครับ แล้วเราก็มากินได้นะฮะ มันก็แล้วก็พลิกนะฮะ ยังไม่สุกยังไม่สุก ดูไปเรื่อยๆนะฮะ นี่แล้วก็แล้วก็พลิกนะฮะต่อไป เอาด้านนี้ ก็ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วจะทำคลิป ตอนกินนะครับ ครับขอบคุณครับ